ทำไมรัชกาลที่ หก น้ำตาไหลอาบหน้า ขณะสรงพระมุรธาภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ภาพ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ทรงรับน้ำอภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภชพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทำไมรัชกาลที่ หก น้ำตาไหลอาบหน้า ขณะสรงพระมุรธาภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระมหากษัตริย์ไทยในสมัยรัตนโกสินทร์เกือบทุกพระองค์จะประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่มีรายละเอียดแตกต่างกันตามปัจจัยต่างๆเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจากพระราชบันทึกอาจปรากฏสู่สายตาประชาชนไม่มากนัก เรื่องราวในนั้นมีเหตุการณ์ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและทรงบันทึกเหตุการณ์ว่าทรงพระกันแสงโดยทรงอธิบายที่มาที่ไปไว้ในพระราชบันทึกด้วย รัชกาลที่ หก ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ณ หมู่พระมหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวัง เวลาเช้าประมาณ เก้าโมงเสด็จพระราชดำเนินทรงจุดเทียนเครื่องสังเวยพระมหาเศวตฉัตร จุดเทียนเครื่องบูชาพระพุทธรูปและพระแท่นมณฑลณพระที่นั่งต่างๆในพระบรมมหาราชวัง เมื่อแล้วเสร็จจึงเสด็จพระราชดำเนินสู่พระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงศีลเสร็จจึงเสด็จพระราชดำเนินเปลื้องเครื่องที่ชานพักและผลัดพระภูษาสำหรับสรงพระมุรธาภิเษกเมื่อได้เวลาพระฤกษ์รัชกาลที่ หก จึงเสด็จพระราชดำเนินลงจากหอพระเจ้าสู่มณฑปพระกระยาสนานทรงบันทึกถึงเหตุการณ์และความรู้สึกส่วนพระองค์ว่าขณะเสด็จพระราชดำเนินไปประกอบพิธีสรงพระมุรธาภิเษกทรงรู้สึกหวงหวงเหมือนฝันทอดพระเนตรอะไรก็ดูรางเลือนไม่แจ่มชัดอย่างปกติและทรงบันทึกไว้ในหนังสือประวัติต้นรัชกาลที่ หก ความว่า เมื่อขึ้นไปบนพระกระยาสนานและนั่งลงบนตั่งแล้วตัวก็ยังชาชาอยู่ต่อเมื่อน้ำสหัสธาราได้ตกต้องตัวเป็นครั้งแรกจึงได้ตื่นขึ้นรู้สึกความเปลี่ยนแปลงของตัวและในทันใดนั้นน้ำตาได้ไหลลงอาบหน้าระคนกับน้ำสหัสธาราจึงไม่ได้มีผู้ใดสังเกตเห็น ในเวลานั้นเองที่ฉันได้รู้สึกแน่ชัดว่าได้เสียทูลกระหม่อมไปเสียแล้ว พระราชนิพนธ์ประวัติต้นรัชกาลที่ หก ระบุชื่อผู้นิพนธ์ว่า รามวชิราวุธเป็นพระนามแฝงของรัชกาลที่ หก โดยทรงพระราชนิพนธ์เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ประมาณสองปีก่อนสวรรคต เนื้อหาในพระราชบันทึกเล่มหนึ่งบอกเล่าตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ ห้า ซึ่งทูลกระหม่อม รัชกาลที่ ห้า เริ่ม